ก ไก่ ก ไก่ในโลกก็เกิดเธอเราก็ควายข้าวนา ก็คนถึงข้าเขาเรือกลางข้างฟ้า ทางมือใจกว่า จะจานใช้ดี ชาชิงดีดังชาช้างวิ่งหนี ซาโซลังตีชาเชอคู่กันยังอิงสุภาตอเชอดาสอนพานตาบตาเฮินหานทอทาเธอมาลง อาธรรมันโทนาขาวตาผู้เท่าเดินย่องนอนแลไม่มองตัวเด็กตัวนี้มนตัวเต่าล้างตัวถ้าถึงแต่หนทอเธอหันอดหงเธอทนเธอดียนน่าดูขวาควายแบบแบบไม้จะเจอปลาปลาตากลมพอพึ่งทางรักทอฟ้า แดง
พอพาน
พาพาน วางตั้งฟ้าฟ้าจ่าจักพอสัมภาวกลางใบมามาคือข้ายายะขี้ใดปลาปลาตา
โนรอเรือ
ปลาเรือไปไปลอยไตเราว่าแหวนดงยาว
ศอศาลา
สี่ซอสลาเนยซอลาสีนอดยาวซอเซอกาบองอาหิสายผ้าตาเชดาหาปรงออ่างหนึ่งนองฮาละคู่ตาโต